สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีการนำข้อมูลนะคะจากไฟล์ PDF ไปแก้ไขใหม่นะคะ โดยที่ไม่ต้องแปลงไฟล์นะคะ เวลาที่เราไปโหลดโปรแกรมแปลงไฟล์มานะคะ ที่มันเป็นของฟรีนะคะ แล้วเราก็นำมาแปลง แล้วก็มันไม่100%ใช่ไหมคะ มันไม่100%แล้วทีนี้ก็จะมาบอกวิธีง่ายๆ ก็คือเราไม่ต้องไปแปลงไฟล์ ไม่ต้องไปแปลงไฟล์อะไรเลยค่ะ เพราะว่าเคยไปซื้อแล้วก็หลงกลนะคะ ในการซื้อโปรแกรมแปลงไฟล์จากอินเทอร์เน็ต แล้วก็โดนเขาโกงไปก็มีค่ะ วิธีการก็คือนะคะ วิธีการง่ายมากเลยสมมุติว่าเราจะเอาข้อ 1 ถึงข้อ 5 ก็แล้วกันนี่ใช้วิธีการ Copy เลยค่ะ แต่จะบอกไว้ก่อนว่าการแปลงไฟล์นี้มันต้องไม่เป็นไฟล์ PDF ที่เป็นไฟล์ภาพอยู่ในเอกสารนะคะ ไฟล์ภาพนั่นก็คือเหมือนเขาสแกนมาเป็นไฟล์ภาพแล้วก็เอามาใส่ Word แล้วก็ทำเป็น PDF ก็คือจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการแปลงไฟล์แบบบันทึกจาก Word เลยนะคะ แล้วบันทึกเป็นนามสกุล PDF เราก็จะนำมาทำได้แบบง่ายๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราครอบระบายดำตรงนี้แล้วเราก็ Copy ค่ะ กด Ctrl C ไวที่สุด หรือไม่กด Ctrl V ไอ้ Ctrl C นะคะ เราก็คลิกขวาแล้วก็ Copy ตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะกด Ctrl C ก็ได้นะคะ นั่นก็คือการกดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ กด Ctrl C ก็จะคือการคัดลอกนะคะ Ctrl แล้วค่อยไป C จากนั้นเราก็มาเปิดที่โปรแกรม Word นะคะ จากนั้นเราก็กด Ctrl V นะคะ Ctrl V แปลว่าวาง หรือคลิกขวาเราเลือก Paste วางก็ได้ นี่นะคะ เราก็จะได้ข้อความที่น่าจะ100%พอสมควรนะคะ ความเพี้ยนของข้อความ แต่เราก็จะต้องไปจัดรูปแบบตัวหนังสือใหม่นะคะ ตามที่เราต้องการก็คือเปลี่ยนแบบอักษรนะคะ เมื่อกี้กด Ctrl A Ctrl A นะคะ Ctrl A ก็คือเลือกทั้งหมด จากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนแบบอักษรเราจะขนาดเท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็เราก็มาจัดใหม่อีกนิดนึงนะคะ นั่นก็คือเรามาจัดข้อใหม่กด Enter ลงเป็นข้อ 4 ข้อ 5 อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็สมมุติว่าปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ ระยะห่างระหว่างตรงนี้ ระยะห่างระหว่างบรรทัดมันไม่เท่ากัน วิธีการแก้ไขก็คือครอบระบายดำก่อนค่ะ จากนั้นให้เรามาตรงนี้ค่ะ นี่เลย นี่ มันจะอยู่ในส่วนเครื่องมือตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะไปปรับระยะห่างระหว่างบรรทัดให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็มาจิ้มที่ตรงนี้ค่ะ ไม่ เพิ่ม ระยะห่างระหว่างย่อหน้าที่มีสไตล์เดียวกัน นี่เลย เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองติ๊กดูนะคะ จากนั้นเราก็ตกลงนี่เรียบร้อยระยะห่างปกติแล้วนะคะ ก็แค่นี้นะคะ วิธีการแก้ไขเอกสารจากไฟล์ pdf นะคะนำไฟล์ pdf มาแก้ไข ก็คือ 100% เลยเห็นไหมคะ เราไม่ได้แก้ไขอะไรเลย คือบางครั้งเรา copy มามันไม่ 100% นะคะ ให้เราเปลี่ยนแบบอักษรนะคะ คือบางครั้งจะมีปัญหาที่สระอำเนี่ยค่ะ สระอำคือมันไม่มีสระอำให้ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นทอทหารสระอาไปเลยอย่างเงี้ย หรือมันจะผิดเพี้ยนอะไรก็ให้เราลองเปลี่ยนแบบอักษรดูนะคะ แล้วมันก็อาจจะได้หรือไม่ได้ 100% ก็ได้ แต่เราก็ต้องใช้ความสามารถเราเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ